สำบายดี อยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับผม เวลา 8 โมงครับ ตอนนี้ครับ 8 โมงพอดีพอดีครับพี่น้อง บรรยากาศ ณ สนามโรงเรียนบ้านหนองคูพี่น้อง ทีมสังกะสีก็ล้อมฮั้วแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ครับ ลงฮ้านมิกแล้วครับ บรรยากาศในงานครับพี่น้อง ทางวัดก็กำลังมีพิธีทางศาสนา แต่ว่าสิย่างเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในวัดครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมสังกะสีก็ล้อมฮั้ว เริ่มลงมือแล้วครับ บ่ทันเรียบร้อย แต่ว่าเริ่มลงมือแล้วพี่น้อง
ช้อนทัพพี เตา สมัยก่อนก็เป็นเตาถ่าน ปัจจุบันก็เป็นเตาแก๊ส
สังกะสีทางฝั่งทางศรีสะเกษก็สิเป็นของเจ้านี่แหละพี่น้อง ก็มีอยู่สองสาม มีอยู่สามชุดครับ พ้อกันเรื่อยครับ ปีกายนี่ก็ได้ งานเฮาลงฮ้านมิกครับ มื้อบุญมื้อทานพี่น้อง มื้อโฮมครับ กฐิน มหากฐิน กฐินสามัคคีครับ มื้ออื่นเป็นมื้อทอดถวาย แต่ว่ามื้อนี้มาม่วนนำกันซะก่อนพี่น้อง มาม่วนนำกันซะก่อน สะเดิดสอดแจ้งครับ โดย บวกพลังบวกกันระหว่าง สมทบกำลังระหว่างลำเพลินโชว์กับเพชรบ้านแพงครับ บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี 2 มาเบิ่งฉากแสงสีเสียงพี่น้อง ปีนี้อลังการแท้แน่นอน ฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับเด้อ สนใจก็ติดต่อสอบถามไปทางเบอร์โทรของผู้บริหารหนุ่มโจ ซอนุชครับ ราคาเว้ากันได้ครับพี่น้อง ซอยสนับสนุนศิลปะอีสานบ้านเฮานำกัน ในสไตล์ลำเพลินครับ มีบ่กี่คณะนี่พี่น้องในประเทศไทยนี่ ส่วนมากคันหมอลำฟอร์มใหญ่คักๆ เขาเจ้าก็เน้นไปทางทำนองขอนแก่นครับ ระเบียบประถมรัตนศิลป์ เสียงอีสาน อีสานนครศิลป์ หรือว่าเกรียงไกรที่ว่าหมอลำขึ้นมาใหม่ เพิ่นก็เป็นทำนองขอนแก่นครับ ทำนองกาฬสินธุ์สารคามก็มีแต่ศิลปินผู้ไทย ที่ว่าอยู่ในท็อปๆ เนาะ ในกลุ่มท็อปๆ มีคณะหนึ่ง คณะเจริญศิลป์ครับ ผู้ข้าได้เบิ่งในคลิป เป็นทำนองกาฬสินธุ์สารคาม อันนั้นก็อีกทำนองหนึ่งครับ แต่ของเฮามันสไตล์ลำเพลินครับ ลำเพลินเต้ยสะเดิดสนุก เร้าใจ ฟ้อนเต้นกันจนสอดแจ้งโคโล สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เบอร์ 1 แล้วก็มี สมัยตะกี้มีจุ๋มจิ๋ม มีเมขลา บัวริมบึง ขวัญใจจี้บายพี่น้อง ที่จำได้เนาะ สมัยผู้ข้าฟังหมอลำวิทยุใหม่ๆ สไตล์ลำเพลิน แต่ว่าคณะรองๆ ลงมาหลายครับ นำบ้านนั้นบ้านนี้ เฉพาะบ้านผู้ข้าก็มีสามคณะพุ้นนี่พี่น้อง ลำเพลิน แต่ว่ามันบ่มีชื่อเสียงปานใด ก็เป็นสมัยตะกี้เนาะ รับงานอยู่ 2-3 พันนี่ก็ว่ามันแพงเติบนี่พี่น้อง ลำเพลินสมัยเก่าแหม เวทีเจ้าภาพแหม เจ้าภาพหาเวทีให้ เวทีอันตัดต้นตาลไปเป็นเวที อยู่ทุกวัดสิมีครับ สมัยตะกี้ อยู่นำวัดนำวานี่มีฮ้านหมอลำดอก คันยามบ่มีงานก็ตากข้าวแห้งนั่นแหละครับ ประโยชน์ของเขา ประโยชน์ของฮ้านหมอลำ ยามบ่มีการมีงานก็ตากข้าวแห้งครับ หมอลำผ้าฉากผ้าผืนเดียว หลอดไฟวาง 10 หลอดนี่ล่ะพี่น้อง สมัยเก่าก็กี้ กลองชุดหน้าเดียว กลอง กีตาร์ เบส คีย์บอร์ดเท่านั้นแหล้ว คันคณะใดขึ้นมาแหน่ก็มีแซก มีเครื่องเป่ามานำ คันคณะน้อยก็มีดนตรีสี่ชิ้นเท่านั้นแหละพี่น้อง หากับกลองทอมแค่นั้นแหล้ว จ้างกันราคา จ้างกันอยู่ 5-6 พันนี่แหละครับ คณะใดได้ราคาเป็นหมื่นนี่ถือว่าหมอลำดีเติบเด้ สมัยตะกี้ เว้าเรื่องความเก่าความหลัง 30 ปีคืนหลัง 40 ปีพุ้นครับ ถ้ามันคณะใดได้ราคาจ้างเท่าใดล่ะ หมื่นกว่า 20,000 ไปแต่ โอ้ คนแตกบ้านมาครับพี่น้อง บ่เคยเห็นหมอลำใหญ่ บ่คือซุมื้อนี่ครับ ราคาคนละอย่างเลยครับ ราคาหกหลัก ราคาหกหลักครับ คันหมอลำใหญ่ ถ้าหมอลำไซส์กลางๆ ลงไปหาสีน้อยนี่ก็หกหลักแล้วนี่ซุมื้อครับพี่น้อง ราคา 8-9 หมื่นนี่หน่อยเด้ ราคา 8-9 หมื่นต้องเป็นสไตล์ทำนองประมาณหมอลำซิ่งนะครับ เล่นเลิกตี 2 ตี 3 จั่งซี้ครับ แล้วก็เป็นหมอลำหมู่ลำคณะใหญ่ เล่นซอดแจ้ง มันมีแต่หกหลักขึ้นครับพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในบริเวณสถานบันเทิงของเฮามื้อแลงครับ จักหน่อยจั่งสิเข้าไปเก็บบรรยากาศในวัดพี่น้อง งานเฮาก็เริ่มลงมือ ประมาณ 7 โมงครึ่งครับ เพิ่นเริ่มลงมือ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้บ่แดดบ่ฮ้อน มันสบายๆ พี่น้อง ผู้ลางคนก็สิว่าคือช้าแท้ มันก็แม่นอยู่ครับ คันว่าช้า แต่ว่าเฮาก็คำนวณเวลาแล้วล่ะ ทีมงานก็ได้ ก็เพราะว่ามันแสดงมื้อแลงแหมครับ มื้อคืนก็เกิดอุปสรรคนิดนึง ทีแรกเพิ่นสิติดตั้งแต่มื้อคืนพุ้นล่ะ ทีมจอ บัดนี้ฝนรินครับ ฝนรินทั้งลมมา มันบ่เห็นหุง มาแล้วติ โอ้ย บ่ได้สร้างเวียกสร้างงานหยัง มีแต่ได้กินข้าวแม่ข่อยก็ได้ โอ้ย เออ
ไปหากินข้าวกินน้ำไป
จักหน่อยพุ้นละ จักหน่อยพุ้นละ พร้อมหมู่พุ้นละ บ่ยากดอก บ่มีเวียกคือหมู่
ขอบคุณแม่หน่อยพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงข้าว อยู่ผู้เสือนี่ครับ มื้อสองมื้อมาอยู่
ขอไป ขอไป
เพิ่นบ่แม่นดอก เพิ่นบ่ได้ปูเสื่อ
รอตรงมา
เลี้ยงดูซื่อๆ บ่ได้ปูเสื่อ
สงสัยสิได้กิน
เอาครับ ทีมงานรถไฟเฮาครับ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ พ่อเอก แม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋ง ตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นความสำคัญ เล็งเห็นความบ่เป็นตาอยู่ปานใด <laughs> เพราะว่ามาอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็อาศัยเพิ่นนั่นแหละครับ มาอยู่แนวกิน ขอบคุณหลายๆ อาศัยเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็ โอ้ย อย่ามันดีครับ เมื่อวานก็มาสามเวลาเลยครับ เช้าเที่ยงแลงเลยครับ มื้อนี้ก็รอบเช้ามาแล้วว่าซั่นพี่น้อง จักหน่อยสิไปย่างไปเบิ่งอยู่ดอก อาหาร เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะพี่น้องเนาะ อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นครับ เฮ็ดบุญก็ได้บุญนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเกิดเป็นคนนี่ ให้สั่งสมบุญไว้นะพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นว่าตกยามเช้าให้ไปวัดจังหัน ตกกลางเว็นกะแต่งเพลคอยค่ำ ให้เจ้าจำศีลห้าภาวนาศีลแปด จั่งสิพ้นจากหม้อ ไปพ้อพระนิพพาน พี่น้อง เพิ่นว่าผญาผู้เฒ่าเก่าสอน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน